อ๋อเข้าทางสนามกอล์ฟ
อ่า เอา ระหว่างทางจะเขาเนี่ยแปลกแปลก
เพราะระยะห่างมันใกล้มากที่แปดกิโล
อืม
นี่ถ้าไปดูท่าตะเกียบจะรู้เลยแม่งเดินไปสิบกิโลเลยมันยังไปเลย
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นของของเราไม่งานทุกวันเออมันมันก็ออกมาแต่พวกเราเนี่ยก็อยู่ในแนวทางที่เราคุมได้แต่ความเสียหายมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่พี่เพราะตราบใดที่ช้างยังอยู่ตรงนี้มันยากแต่ผมว่าอย่างน้อยก็ยังดีที่เรามีแนวทางว่า เอาไป
กรณีการการเคลื่อนย้ายช้างเราเข้าคอกขังเนี่ย คือเป็นลักษณะของการปรับพฤติกรรม
ป่า
อ่าอ่าใช่ครับป่าทอรอ
ตลอดทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยคือ คือเส้นทางของช้างทั้งนั้นนะครับเนี่ยที่ที่ติดติดไว้เนี่ย ใช่มันมันลดพื้นที่เสียหายได้น้อย
คือถ้ามาข้ามสามหนึ่งเจ็ดได้มันไล่ไม่ยากอยู่แล้วเขาเป็นอันนั้นช่องทางมันมีไป
แล้วถ้าข้ามโซนแถวเนินคูหมูแถววัดพะงอนนี่มันก็เข้าป่าป่าป่ายางนามันก็ดัน
ใช่
จุดนี้เป็นจุดแรกที่ลงแวะดู เส้นนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ได้ว่าโซนนี้จะไปทางนี้มุ่งหน้าไปทางนี้เราจะไปไปไปดักได้
หนูก็ข้ามถนนไปเลยเราเปิดถนนให้โล่งแล้วมันก็ข้ามไปเลย
อ๋อ โอเคโอเค นี่ขนาดใช้โดรนตัวเดียวนะ
ครับ
แต่ของเราตอนนี้โดรนหลายตัวด้วย
คือเมื่อก่อนไม่มีโดนนะพอมันโดนกินบ่อยๆเดี๋ยวนี้มันก็ไม่กลัวเสียงโดนแล้วมันชินไง
นี่ก็เดี๋ยวไปดูจุดที่ตั้งกล้องไว้นะครับ กล้อง เอาไอ้ monitoring ช้างเวลาออก ของอาจารย์วิชา ที่เราทำ ลงคลิปไว้นะรอบนู้น ก็น่าจะผลักดันเข้าเส้นนั้นเนี่ยจุดที่จะข้ามไปสนามกอล์ฟได้ จะผ่านมาเรื่อยๆดูกล้องตรงนู้นกัน กล้องตรงนั้น จะมองเห็นบริเวณด้านนี้ โอเค เข้าเป็ดเขตป่าทอรอเนาะนี่
ก็อันนี้ก็จะเป็นรอรอรูตรงนู้นก็รู
ครับ โอเค นี่รูออกเออเห็นเลยว่าเป็นที่จุดออก
ไอ้ลงคูเหรียญแล้วก็ดันขึ้นไปหาว่า อ่าทางทางนู้นอ่ะไล่ทีละตัวสองตัว
ไล่บ่อยๆผมว่ามีผล
หลงหลงหลง
โลกครึ่งทางถนนสาม
นี่ว่าจะเข้าไอ้ หลังสวนพระใจยม
โอเคนี่ก็เป็นอีกจุด
เพราะว่านี่มันเป็นพื้นที่สูงผมเลยจอดให้ดูเพราะว่าตรงนู้นคือแนวป่า
เออใช่มีมุมมองกว้างมากครับ
นี่ก็เห็นเป็นเส้นทางเลยใช่ไหมนี่เห็นเลยนี่เห็นเส้นทางเลย
ไล่ตรงนู้น
เอาจาก
เก้าหก
น่าจะไม่นานถึงแล้วเขตสอยดาว
ง่ายกว่าไม่ใช่ง่ายกว่าไม่ง่ายกว่า
วังกะแพจะนำ
ข้ามอีกที่หนึ่ง
หนึ่งสามสาม
ยังไงก็ต้องมานี่ครับใช่
หนึ่งศูนย์สอง
มันก็ดี
ช่างไปไหนก็ไม่รู้ ที่มันยากละเพราะมัน
เดี๋ยวทำ
ถนนสามหนึ่งเจ็ด ให้กลับเข้าสู่